ออกมาแต่ว่าด้วยความหน้าด้านของเรานะครับ
ใช่
แล้วก็
เราก็ไปเถอะช่วยหน่อยช่วยพวกเราหน่อยสักนิดนึง
ออกมาเถอะ ใช่ใช่เพราะว่าสคริปต์เราหมดแล้วนะครับ
ใช่
เดี๋ยวมันจะเล่นเหมือนเดิมกับเมื่อวาน
แต่ว่าน่ารักนะ
แล้วเราสองคนยังไงดีวะกัน
น่าเกลียด
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายว่าโชว์ต่อไปนี่คือ
เออ
part ของเราแล้วเนี่ย
เฮ้ย
นี่เรา
แต่งตัวเหมือนกัน เฮ้ย B1 B2
อ่ะไม่ใช่
นายกำลังคิดเหมือนที่ฉันคิดหรือเปล่า B1
อันนี้กล้วยหอมจอมซน
เฮ้ย
เอ้ยกล้วยนายซนหรือเปล่า
กล้วยในอ้าวอะไรอ่ะ เนี่ย คุณชอบเสียงผมว่าผมพูดว่าอะไรอ่ะ คุณชอบเสียงนี้
ผมแพ้เสียงอะไรอ่ะคุณใช่ผมแพ้
ผม เอาเหรอได้ อ่ะ วันนี้นะครับเราอยู่กันสองคนแล้วซึ่งผมจะบอกเลยว่าโนลิทเนี่ยเป็นตำนานคู่จิ้นก็จริงนะครับแต่ว่าเราสอง
ครับ ตำนานตายไปแล้ว
คนเนี่ยคือคู่จิ้มของจริง
กูจะไม่ถามว่าจิ้มอะไรแต่กูจะถามว่าเอาอะไรจิ้มกัน
เจอกล้วยอะไรอ่ะ ถ้าใครไม่เชื่อว่าเราจิ้นกันแล้วนะครับคุณไปดูใน IG ได้ว่าเราคือเนี่ย
กัน ช่วงนี้มึงโสดเอาหน่อยนะ
แต่ก็รู้สึกว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้ feedback ดีเลยนะ
ดีอยู่นะ
คือจริงๆไม่ใช่แค่เมื่อวานย้อนไปเมื่อเราลง Instagram กัน
ใช่
มีใครได้ติดตามพวกเราไหมครับที่เรา เป็นไวรัลกระหน่ำโซเชียลมากๆลงสื่อหลายช่องทางเหลือเกิน
เราจุ๊บกัน จริงๆเราอยากจะบอกว่า เราไม่ได้เคยจุ๊บกันแค่ตอนนั้นนะ
ใช่
ก่อนหน้าเราก็จุ๊บมาแล้วแค่ไม่ถ่ายลงวิดีโอเฉย
คือต้องบอกว่า จากสิ่งที่เราจุ๊บกันบ่อยๆเนี่ยมันคือความเคยชินนะครับที่เราเวลาเราทักทายกันเหมือนคนฝรั่งเศสทักทายกัน
อ๋อ
คิดอย่างนั้น
อ๋อ
ลิศก็เหมือนกันเหมือนคนประเทศลิศกับกัน
อ๋อ
ทักทายกันเฮ้ยลิศสวัสดีเว้ยเจอกันเฮ้ย
บอกชื่อ บอกชื่อ
เฮ้ย มัน เฮ้ยปกติ เฮ้ยพ่อกูชอบพ่อกูหัวเราะ เฮ้ยลิศพ่อกูชอบ
พ่อมึงกอดอกแน่นเลยกัน
พ่อมึงบอก เออหรือว่าไป
พ่อ ยืมลูกแป๊บนะ มันเป็นการแสดงนะพ่อนะ นะพ่อนะ
ทำโชว์ด้วยกันไหมไหนๆก็มาทางนี้กันแล้ว
ได้ดีกัน
นะ
เราจะเป็นคู่วาย